เราเคยเห็นเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะคะ พิมพ์อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ของเล็กๆ ไปจนถึงบ้านขนาดใหญ่นะคะ แต่วันนี้ บิซคลับ จะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่พิเศษกว่านั้นค่ะ เครื่องพิมพ์ 3 มิติมาพิมพ์ของที่รับประทานได้ ถ้าพูดถึงเบลเยียมคุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะ แน่นอนค่ะ เรากำลังพูดถึงเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่พิมพ์ช็อกโกแลตออกมาเป็นแท่งๆเลยล่ะค่ะ ช็อกโกแลตที่พิมพ์ได้จากที่นี่มีความหนาแต่ละชั้นประมาณ 0.2 มิลลิเมตรนะคะ และพิมพ์ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกมาได้เป็นรูปร่าง 3 มิติตามต้องการ ซึ่งมีการออกแบบเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว และนับเป็นมิติใหม่ของการทำช็อกโกแลตที่เดิมจะมีแต่รูปทรงทึบและตันที่เราคุ้นกัน เนื่องจากเป็นการผลิตขึ้นรูปจากแม่พิมพ์ บริษัทสตาร์ทอัพเจ้าของไอเดียเก๋ไก๋นี้มีชื่อว่า Miam Factory ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส มีความหมายว่าโรงงานผลิตของอร่อยในภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ลูกค้าของ Miam Factory ก็มาสั่งพิมพ์ช็อกโกแลตรูปทรง3มิติ รูปแบบต่างๆ ที่มีทั้งความคิดสร้างสรรค์และยังรับประทานได้อีกด้วย อย่างบริษัทผลิตเครื่องดื่มมาสั่งพิมพ์ช็อกโกแลตเป็นรูปขวด หรืออย่างโรงแรมโซฟิเทลโรงแรมหรูในกรุงบรัสเซลส์เองก็มีช็อกโกแลตของที่นี่ไปจัดแสดงอยู่ด้วยค่ะ
Et oui, il y a de plus en plus de clients qui veulent
เกเตนริชาร์ดผู้ ก่อตั้งบอกนะคะว่าเขาต้องทำงานอย่างหนักทีเดียว
pouvoir personnaliser des cadeaux en chocolat.
กว่าที่ผลงานจะเป็น ที่ยอมรับและเพิ่งจะแยก
Donc avoir à la fois l'aspect personnalisé et l'aspect gourmand qu'apporte le chocolat.
ตัวออกมาเปิด ธุรกิจนี้ได้แค่ 4 เดือนเท่านั้น จากเดิมที่มีจุดเริ่มต้นจากการทำวิจัยด้านเทคโนโลยีอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติพิมพ์อาหารหลายอย่างทีเดียวนานมา 2 ปีนะคะ จนมาลงตัวที่การพิมพ์ช็อกโกแลตในที่สุด ช็อกโกแลตส่วนใหญ่ที่นำมาใช้ก็คือดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าช็อกโกแลตนมและไวท์ช็อกโกแลตก็สามารถนำมาใช้พิมพ์ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งจะต้องทำให้ช็อกโกแลตละลายตัวเป็นของเหลว ที่อุณหภูมิประมาณสูงกว่า 30 องศาเซลเซียสก่อน และจึงนำมาใส่เข้าไปในเครื่องพิมพ์ที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะ การพิมพ์จะยากจะง่ายก็เป็นไปตามความซับซ้อนของดีไซน์ที่ต้องการนะคะ บางแท่งอาจจะใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่บางแท่งอาจจะนานถึง 3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ บริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลต 3 มิติยังบอกด้วยนะคะว่ามีลูกค้าอีกหลายรายทีเดียว ที่เข้ามาเข้าคิวรอสั่งพิมพ์ช็อกโกแลตนี้ เพราะใครๆก็อยากที่จะได้เห็นสินค้าที่สั่งทำขึ้นมาเป็นการเฉพาะเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้รับที่จะได้รับประทานช็อกโกแลตที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทแบบนี้จะทำให้คนถูกแย่งงานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ รับรองว่าไม่ว่าจะหุ่นยนต์ หรือว่าเทคโนโลยีก็ไม่สามารถแย่งงานเราได้แน่ๆค่ะ